สวัสดีครับน้องๆทุกคน คลิปนี้พี่จุนก็มาวาด โงกุนเนาะตอนยังเด็กนะครับ จากเรื่องดราก้อนบอลเนาะ นี่ครับมาวาดให้น้องๆชมกัน แล้วก็มี นะครับภาพนี้ก็ทำเป็นสองคลิปเนาะแบบแบบเร่งความเร็วแล้วก็ไม่ได้เร่งความเร็วนะครับ คลิปนี้ก็เร่งความเร็วเนาะแบบไม่ได้ไม่ได้เร่งความเร็วก็จะทำให้น้องๆสามารถวาดตามได้เนาะก็คือวาดแบบปกตินะครับก็คือไม่ได้เร่งความเร็วนะครับ นี่ แล้วก็มีมังกรด้วยเนาะ นะครับพี่จุนก็ไม่ไม่ค่อยได้วาดเลยเนาะภาพ ดาตอนเด็กๆโงกุนส่วนมากจะวาดตอนโตแล้วเนาะ ตอนแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าเนาะ ก็วาดให้น้องๆชมกันหลายคลิปแล้วแหละแล้วก็วาดแบบไม่เร่งความเร็วด้วย สอนวาดก็มีนะในช่องพี่จุนนะน้องๆที่เข้ามาใหม่ติดตามพี่จุนใหม่ก็ สามารถ นะครับเข้าไปค้นหาดูได้นะครับ ซึ่งภาพนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะสำหรับพี่จุนนะพี่จุนก็คิดว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่ถ้าน้องๆวาดตามก็ ค่อยๆวาดตามนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ระบายสีไม่ได้ ไม่ได้ถมดำไม่ได้อะไรเนาะนะครับจะได้น้องๆจะได้มองเห็นเส้นเนาะแต่พี่จุนคิดว่ามันก็ ไม่ไม่ได้ยากนะครับคืออาจจะ อ่ามันก็สวยงามเนาะแต่ก็ไม่ได้ยากมากจนเกินไปนะครับน่าจะพอลองฝึกวาดกันได้เนาะ สำหรับน้องๆที่ชอบนะโงกุนจากเรื่องดราก้อนบอลนะครับ นี่แล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้พี่จุนก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ นี่วาด ออกมาค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันเนาะ <laughs>